สวัสดีค่ะ แม่มะลินะคะ ทริปนี้เราจะพาทุกคนไป road trip ที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งการเดินทางของเราเราเริ่มต้นที่จังหวัดมุกดาหาร ข้ามสะพานมิตรภาพไปยังแขวงสะหวันนะเขต ประเทศสปป.ลาว เราก็จะขับรถต่อไปอีกประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะก็จะไปถึงที่ด่านลาวบาว
แคบๆสองเลนเลย
หรือชายแดนประเทศเวียดนามค่ะ
เยอะ
บริเวณนั้นจะมีจุดฝากรถนะคะ ค่าฝากวันละ 50 บาท
พอมาถึงนี้ ต่อไปเราจะเข้าด่าน เวียดนามโดยการนั่งรถ shuttle bus
รถบัส เออ
จาก รอยต่อระหว่างด่านลาวบาวเอ้ยด่านลาวข้างหน้านี่คือด่านเวียดนามครับประตูโค้งๆตอนนี้จะพ้นประตูแล้ว
มาแล้ว
นั่ง shuttle bus ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ เสียเงินคนละประมาณ 40 บาท เขาก็จะส่งเราลงที่ปากทางแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะต้องไปทำเรื่องเข้าประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งก็เดินไปไกลพอสมควรเลยค่ะ หลังจากที่เราทำพาสปอร์ตจ้ำเข้าประเทศเวียดนามเรียบร้อยแล้ว เรานัดคนขับรถของเราอยู่บริเวณประตูทางออก ซึ่งก็เดินไกลพอสมควรค่ะ แต่ว่า
โอเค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 
จริงๆมีมอไซค์รับจ้างนะประมาณ 40 บาท เราเจอคนขับรถเราแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินทางจากลาวบาวไปยัง
เอา
จังหวัดเวประเทศเวียดนามกันนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง ระหว่างนี้ก็นั่งกันยาวๆเลยค่ะ จริงๆเบื่อมากๆเลยนะคะ แต่วิวข้างทางก็พอประทังได้อยู่ เพราะด้วยกฎหมายบ้านเขาเข้มงวดเรื่องการขับรถมากนะคะ
นี่ค่ะ พี่โชเฟอร์พามาแวะร้านกาแฟนะคะ เพราะว่าเรามาถึงก่อนเวลาหลายชั่วโมง เดี๋ยวกินกาแฟกินข้าวเที่ยงแล้วก็ขับเข้าเวเลย อันนี้เรายังอยู่ลาวบาวนะคะ ออกจากด่านมานิดนึง นี่วิว
บ้านนั้นบ้านเดียวมั้ง
ใช่ ทำให้บ้านนั้นหลังเดียวเลย เดี๋ยวมันจะมีสะพานแขวนอีกที่หนึ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มันจะข้ามไปเนี่ยที่ผมบอกพี่เก่งอะครับ
ขามามันก็ตื่นเต้นแหละขากลับนะตี้
อืม
เงา
ในที่สุดเราก็ถึงเวแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่านั่งรถเหนื่อยมาก เพราะว่าเขาจำกัดความเร็วในการขับ แล้วก็หิวมากด้วยเพราะว่าตอนที่เรามาถึงที่ด่านลาวบาวเราไม่กินข้าวเที่ยง ถ้าใครจะเดินทางช่วงเวลาเช้าเหมือนเรา แนะนำให้แวะกินข้าวที่ด่านลาวบาวนะคะ หรือไม่งั้นก็พกเสบียงกินบนรถระหว่างนั่งรถมาเว ตรงนี้เรามาที่ตลาดสดของเวนะคะ เพื่อนของเราพามากินอาหารสตรีทที่ตลาดค่ะ
มันมีหลาย ๆ อย่างในนี้ ขนมกอดกัน หมูยอ แบง
Yeah, my mom and my dad
ขนมถ้วย
I born in Thailand. No.
ขนมเหนียว
I understand a little bit.
นี้ พระราชวังนะคะ
เรายังเหลือเวลาอีกเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นรถไฟไปเมืองฮานอย เวลา 3 ทุ่มเลยค่ะ พี่คนขับก็เลยพาเราขับรถเล่นชมเมือง แล้วก็พาไปคาเฟ่ที่เวคาเฟ่เยอะมาก มีเป็นร้อยๆเลย
ก็ลอบเกิน Xin chào
ประมาณ5โมงเย็นเพื่อนเราก็มารับจากคาเฟ่ไปที่บ้านของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะทิ้งเบอร์แท็กซี่ไว้ที่ description นะ พอดีว่าน้องเขยของเพื่อนเป็นคนขับแท็กซี่ที่ไปรับเรา ถ้าจะมาตาม plan เราเลย เราก็จะแนะนำให้แท็กซี่ไปรับที่ด่าน แล้วก็มาที่เกสต์เฮาส์ก่อน พอถึงเวลาไปสถานีรถไฟ ค่อยให้แท็กซี่มารับไปส่ง เป็นวิธีที่ง่ายและไม่เหนื่อยค่ะ
เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟกันแล้วนะคะ กำเอิญอย่าแองกำเอิญหลำอย่ากำเอิญเหนียว กีวีบายบาย จีบายบายอ่ะกำเอิญอย่าจี อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ กำลังรอขึ้นรถไฟไปฮานอยนะคะ ของเราเที่ยว3 ทุ่มจะไปถึงฮานอยประมาณ10 โมงเช้าค่ะ คนเยอะค่ะ ในห้องรออ่ะ ดีอากาศดีแอร์ดีนะคะ แต่ถ้าออกมาตรงขึ้นรถไฟอ่ะ กลิ่นเหม็นมาก เหม็นฉี่เหม็นทุกอย่างเลย ก็นั่งรอในห้องก่อนแล้วค่อยออกมาตอนที่รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวรอดูข้างในรถไฟนะคะ นั่นคือรถไฟที่เราจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถไฟกันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าข้างในรถไฟเป็นยังไงนะคะ ทุกคน
เหม็นอะ เหม็นเหมือน อะไรนะ
ทุเรียน
ไม่ใช่
ไม่กลิ่นเหมือนทุเรียน
อะไร แบมบูอะไรเอิมโอ้ยกูไปอยู่ตรง หน่อไม้ดอง
เออเหม็นตีนล่าสุด
เออห้องทางนี้แอร์ดีกว่าทางนั้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะบอกนะคะว่า วิธีหาห้องหายังไง ยาก ยากมาก
ขึ้นรถไฟมาของฉัน
จุดที่ให้ขึ้นคือขบวนท้ายขบวนนะคะ แต่เราอยู่ต้นขบวนเราต้องเดินหานะคะ ตอนนี้ ให้สังเกตอ่ะเดี๋ยวพี่ตะบูเปิดตู้ เราเดินผ่านมา4ตู้แล้วนะคะ จากตู้สุดท้ายอ่ะนี่ของเราให้สังเกตตรงนี้นะคะ นี่หมายเลข2นะคะ สังเกตตรงนี้ TOA 2เนี่ยโค้ด2อ่ะเดินหาห้องเราเลย33 31 30 31 32 33 34
นี่ไง 3 3 3 3 3 3 4 3 3 1 3 2 3 3 3 4
เออของเรานี่แหละ6ห้องเหรอ 6เตียง นี่ค่ะ
โอเค
สภาพที่เราเพิ่งมาถึงนะคะ น่าจะมีคนนอนมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนที่นอน อันนี้ตั๋ว 1,300 เป็น6เตียงนะคะ
เราให้ถ่ายนะ
ท้ายอ่ะ
ถ่ายอ่ะ
อย่า
ตู้เราเดินมาเย็นๆกว่าอีก แอร์ไม่มีปิดไฟตรงข้างล่างนะแถวล่าง มีคนมาเช็คตั๋ว
ชั้น2นะคะ
แสงอาทิตย์มาหน่อยมันถึงสวยมีแสงเช้าดีกว่า
ไม่รู้จะนอนยังไงก่อน
แล้วมีชั้น3ด้วย อันนี้เราปิดไฟไว้นะคะ เพราะว่าข้างบนชั้น3ทั้ง2เตียงมีคนนอนอยู่ สถานีทันหวานะคะ อีก2ชั่วโมงจะถึงฮานอย งานกระเป๋าเรา บ้านแบบอยู่ติดรถไฟเลย
นี่ดูดิ
<laughs>
ห้องแอร์หลังคานี่
ไกลมากอะ
รถไฟมาก
ฮานอยแล้วนะคะ ถึงฮานอยแล้ว กี่โมงเที่ยงพอดี
เที่ยงไหม 11:50
ขึ้นรถ 3 ทุ่มถึงเที่ยง
โอ้
สำหรับ EP นี้ก็เป็นการเดินทางจากมุกดาหารมาที่ฮานอยนะคะ ซึ่งพวกเราก็เลือกที่จะนั่งรถไฟเพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเอง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป1 mission EP หน้าเราจะอยู่ในฮานอยกัน 1 วันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะคะ คลิปนี้เราไปทั้งหมด 10 วันนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่มะลิด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ Enjoy your trip ค่ะ